สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูนะคะ ในบทที่2นะคะ บทแรกครูพูดไปถึงอนุภาคมูลฐาน 3 อนุภาคแล้วเนาะ ก็คือโปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอนนะคะ โปรตอนกับนิวตรอนเนี่ยอยู่ตรงกลางนิวเคลียส ส่วนอิเล็กตรอนเนี่ยล้อมรอบอยู่ ทีนี้ค่ะ ครูจะมาแนะนำการสร้างอะตอมจาก simulation นะคะ หรือสถานการณ์จำลองค่ะ มาลองดูกันค่ะ ถ้าสมมุติว่าครูกำหนดให้ว่าให้โปรตอน2 นิวตรอน2 อิเล็กตรอน2นะคะ จะเป็นยังไงบ้างมาดูกัน โปรตอนหยิบเข้าไปเลย ใส่ปุ๊บ ใส่โปรตอนเข้าไป1ตัว 2 อนุภาคแบบนี้มันจะขึ้นเป็นธาตุฮีเลียม ไหนลองใส่นิวตรอน2อนุภาคซิ ใส่นิวตรอนปั๊บ ไม่ขึ้นชนิดของธาตุ ใส่อิเล็กตรอนปั๊บ ไม่ขึ้นชนิดของธาตุ แต่ใส่โปรตอนเมื่อไหร่ และเปลี่ยนจำนวนโปรตอนไปเมื่อไหร่ ชนิดของธาตุก็จะเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นค่าอนุภาคนะคะ ที่สำคัญที่เป็นตัวกำหนดชนิดของธาตุก็คือโปรตอน เพราะฉะนั้นถ้าโปรตอนเปลี่ยนชนิดของธาตุก็จะเป็นไงคะ เปลี่ยนนะคะ ลองมาดูซิ อย่างละ2นะคะ โปรตอน2 นิวตรอน2 และก็อิเล็กตรอนอีก2นะคะ ทีนี้จากรูปนี้เนี่ยบนขวานะคะ จะเห็นว่า net charge ก็คือประจุรวมในอะตอม ประจุในโลกใบนี้ที่ครูบอกนะคะ มีแค่2ชนิดคือบวกกับลบ ในอะตอมก็มีประจุแค่2ชนิดก็คือบวกกับลบ บวกคือโปรตอน ลบคืออิเล็กตรอน จะเห็นว่าในรูปนี้บวกมี2 ลบมี2นะคะ หักล้างกัน บวก2ลบ2ได้0 ประจุรวมก็จะเป็น0นะ อันนี้คือในกรณีที่โปรตอนเท่ากับอิเล็กตรอนนะคะ ซึ่งนิวตรอนไม่มีประจุ เราไม่ต้องคิดอยู่แล้ว ต่อไปค่ะ จากรูปนี้จะเห็นว่าสิ่งที่เป็นตัวล้อมรอบอะตอมอยู่คืออิเล็กตรอนใช่ไหมคะ อยู่ข้างนอก และโปรตอนอยู่ข้างใน เวลาที่เกิดปฏิกิริยานะคะ อะตอมเกิดปฏิกิริยา มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงตรงคนที่อยู่ข้างนอก คืออิเล็กตรอนนะคะ เปลี่ยนแปลงได้2แบบก็คือเสียอิเล็กตรอนออกไปกับรับอิเล็กตรอนเพิ่มเข้ามา เอามาดูเคสแรกนะคะ ถ้าเสียอิเล็กตรอนออกไปเกิดอะไรขึ้น เสียออกไปปั๊บ จะเห็นว่าเราเสียไป1 ทำให้ประจุบวกมากกว่านะคะ ดูข้างบนนี้ ทำให้ประจุบวกมากกว่าประจุลบอยู่1 อะตอมของเราจะไม่เป็นกลางทางไฟฟ้าค่ะ จะเรียกว่าเป็นไอออน มีบวกมากกว่าก็เป็นไอออนบวกนะคะ เสียไป1 ถ้าเสียไป2 มีบวกมากกว่าก็เป็นไอออนบวก2ค่ะ ลองไปดูเคสที่2นะคะ อันนี้คือเคสเสียอิเล็กตรอน เคสที่2คือเคสรับอิเล็กตรอนเพิ่มเข้ามา ตอนแรกข้างบนนะ เท่ากันอยู่เป็น0 ถ้ารับเพิ่มเข้ามาปั๊บ จะเห็นว่าเรามีลบมากกว่าบวกอยู่1อนุภาค มันก็จะโชว์เป็นไอออนลบ รับมาอีก ลบมากกว่าเป็นลบ2 รับมาอีก ลบมากกว่าเป็นลบ3แสดงว่ายิ่งรับมามากจำนวนลบก็ยิ่งเพิ่มขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นสภาวะปกติเนี่ยบวกกับลบมันจะเท่ากันหักล้างกันเป็น0เป็นกลางทางไฟฟ้าแต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอิเล็กตรอนรับเพิ่มเข้ามาก็จะเป็นไอออนลบเสียออกไปบวกมากกว่าก็จะกลายเป็นไอออนบวกนะคะส่วนค่าที่เป็นอะไรนะคะเป็นตัวกำหนดชนิดของธาตุคือค่าโปรตอนนะคะทีนี้จากอันนี้เราสามารถดูเรื่องอะไรได้อีก ไปดูคำว่า mass number นะคะ mass แปลว่ามวล number แปลว่าเลข เลขมวลนะคะ อันนี้เป็นรูปตาชั่งใช่ไหมเห็นป่ะ ข้างบนเป็นรูปตาชั่งจะเห็นว่าถ้าเราจับจำนวนอนุภาคเข้าไป เลขมวลมันจะเปลี่ยนมาดูกันค่ะ หยิบโปรตอนเข้าไป1อนุภาคเลขมวลขึ้น1หยิบโปรตอนเข้าไป2อีก เลขมวลขึ้น2ต่อไปค่ะมาหยิบนิวตรอนซิหยิบนิวตรอนเข้าไปเลขมวลขึ้น3หยิบนิวตรอนเข้าไปอีก เลขมวลขึ้น4ต่อไปมาหยิบอิเล็กตรอนซิหยิบอิเล็กตรอนเข้าไป เลขมวลยัง4อยู่ หยิบเข้าไปอีก เลขมวลก็4หยิบเข้าไปอีก เลขมวลก็4หยิบเข้าไปอีก เลขมวลก็4แสดงว่าเลขมวลนะคะ ขึ้นอยู่กับจำนวนโปรตอนและจำนวนนิวตรอน ให้เด็กๆไปดูนะคะ ฝั่งนั้นค่ะ บนสุดเลยนะคะ จะเห็นว่าไซส์ของมันไม่เท่ากัน เห็นไซส์ไหมไซส์โปรตอนกับนิวตรอนมันใหญ่ ไซส์อิเล็กตรอนมันเล็ก เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะดูที่มวลของมันนะคะ จะไปดูอนุภาคที่มีขนาดใหญ่ จะเป็นตัวกำหนดมวลนะคะ ในที่นี้คือโปรตอนกับนิวตรอน อิเล็กตรอนมันเล็กเกินนะคะ ก็เลยไม่เกี่ยว ทีนี้จากแอปนี้ดูอะไรได้อีกคะ ดูนะคะ ข้างบนตรงนี้เป็นโมเดลแบบ orbital คือเป็นระดับพลังงาน แต่ถ้าเรากดคำว่า cloud นะคะ ก็คือเป็นอิเล็กตรอนกลุ่มหมอก เห็นไหมคะ จะเห็นว่าสีน้ำเงินเนี่ยมันเป็นอยู่ตรงกลางเนี่ยมันเป็นสีน้ำเงินเข้ม แล้วก็พอออกมาเรื่อยๆจะเป็นสีน้ำเงินอ่อน แสดงว่าอยู่ตรงบริเวณนิวเคลียสเนี่ยมีโอกาสที่จะพบอิเล็กตรอนมากกว่าบริเวณออกมาข้างนอก แค่นี้เองนะคะ จากการทำแอปเมื่อกี้เนี่ยทำให้เราเห็นได้ว่าอะตอมปกติเนี่ยมันจะมีความเสถียรก็คือมีประจุรวมเท่ากับ0เป็นกลางทางไฟฟ้า เพราะว่ามีประจุอะไรคะ ประจุบวกเท่ากับประจุลบ และก็ค่าโปรตอนหรือค่าประจุบวกในนิวเคลียสเนี่ยจะเป็นค่าเฉพาะของแต่ละธาตุ เลขนี้เป็นเลขเฉพาะแต่ละอะตอม เราเรียกว่าเลขอะตอม เพราะฉะนั้นค่าโปรตอนกับเลขอะตอมมันคือตัวเดียวกันนะคะ ลองดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเขาบอกว่าเนี่ยโปรตอน3แสดงว่าเป็นธาตุลิเธียมทีนี้มาดูค่ะ เขาบอกว่าอิเล็กตรอน2และนิวตรอนอีก3เรามาคิดประจุรวมกันค่ะ เวลาคิดประจุรวมอย่าลืมคิดเฉพาะบวกกับลบก็คือโปรตอนกับนิวตรอน บวกเป็น3ก็เป็นบวก3ลบเป็น2ก็เป็นลบ2บวก3ลบ2รวมกันเป็นบวก1ทีนี้เวลาจะเขียนไอออนนะคะ เขาจะเขียนประจุบวกอยู่บนขวาแบบนี้ ในทางเคมีนะคะ เลข0กับเลข1ไม่นิยมเขียน แต่จะเขียน เลข0กับเลข1ไม่เขียนนะคะ และเวลาเขียนเนี่ยต้องเอาตัวเลขขึ้นก่อน เช่น เวลาเราคิดประจุลงมาได้บวก1เราก็เขียนข้างบนเป็น1บวก แต่เลข1ไม่เขียนก็เขียนแค่เครื่องหมายบวกอย่างเดียวแบบนี้นะคะ ต่อไปอันนี้ค่ะเขาบอกว่า ธาตุนี้ B โบรอนรู้ได้ไงก็โปรตอนเท่ากับ5ไงล่ะ B โบรอนนะคะมาคิดประจุรวมค่ะ คิดประจุรวมคือเอาโปรตอนกับอิเล็กตรอนมารวมกันนะคะ บวก5ลบ8นะคะ ก็จะได้เป็นลบ3ข้อนี้นะคะจะเห็นว่ามันเป็นลบ3ในทางเคมีเลข3เขียนได้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จากลบ3ก็เขียนเป็น3ลบ เพื่อแสดงให้เห็นว่าไอออนนี้นะเป็นไอออนลบ ซึ่งมีจำนวนลบมากกว่าบวกอยู่3อนุภาคไปดูจริงหรือเปล่านะคะ ไปเช็คดูเห็นไหมอิเล็กตรอนมีมากกว่าโปรตอนอยู่3ก็คืออิเล็กตรอนมี8โปรตอนมี5นั่นเอง ทีนี้มาดูข้อนี้ค่ะ ข้อนี้เขาบอกว่า ให้ไอออนมาให้แล้วให้นักเรียนหาจำนวนอิเล็กตรอนกับนิวตรอนแล้วก็ประจุรวมนะคะ จะเห็นว่าข้อนี้โปรตอนมันเป็น4ก็เลยเป็นธาตุเบริลเลียม ทีนี้อิเล็กตรอนค่ะ ให้ไปดูตรงนี้มันโชว์ประจุ2บวก การมี2บวกแบบนี้แสดงว่ามันมีโปรตอนมากกว่าอิเล็กตรอน เพราะฉะนั้นช่องอิเล็กตรอนเนี่ยเราต้องเขียนน้อยกว่า น้อยกว่าอยู่เท่าไหร่ล่ะ ก็อยู่2 จากที่บวกมี4ก็ลบออก2เหลือ2นะคะ อิเล็กตรอนก็มีอยู่2ส่วนนิวตรอนนะคะ ปกติแล้วมันจะมีค่าเท่าเท่ากับโปรตอนก็คือมี4ทีนี้เวลาที่เราคิดประจุรวมเหมือนเดิมค่ะ เช็คดู ว่ามันตรงไหมนะคะ เช็คประจุรวมนะคะ เป็นบวก4ลบ2มาจากไหนก็มาจากโปรตอนกับอิเล็กตรอนนะคะ เท่ากับบวก2จะเห็นว่าพอคิดประจุรวมปั๊บ ถ้ามันถูกใช่ป่ะ เลขมันจะต้องตรงกับไอออนที่โชว์ อันนี้คิดได้บวก2แต่เวลาเขียนโชว์ให้เอาเลขขึ้นก่อนก็เป็น2บวกแบบนี้ มาดูข้อนี้ค่ะ โปรตอน6นะคะ ก็คือธาตุคาร์บอน แต่มันโชว์ลบ แสดงว่าในอะตอมของมันเนี่ยมีลบมากกว่าบวก แสดงว่าอิเล็กตรอนของเราต้องมีเป็นไงคะ มากกว่าอยู่1ก็คือโปรตอนมี6อิเล็กตรอนก็ต้องมี7ส่วนนิวตรอนนะคะ ที่ครูบอกมันจะเท่าๆกับโปรตอนใช่ปะก็เป็น6ทีนี้ประจุรวมค่ะ ประจุรวมก็คิดเฉพาะโปรตอนกับอิเล็กตรอนใช่ไหมโปรตอนเป็นบวกก็เป็นบวก6อิเล็กตรอนเป็นลบก็เป็นลบ7บวก6ลบ7รวมกันได้ลบ1นะคะ ไปเช็คดูค่ะ ตรงนั้นได้ลบนะคะ ซึ่งทางเคมีไม่เขียนเลข1ก็ถือว่าตรงแสดงว่าเราคิดถูก สรุปนะคะ ถ้าประจุในอะตอมก็คือโปรตอนกับอิเล็กตรอนไม่เท่ากันจะเรียกว่าไอออน ถ้ามีบวกมากกว่าลบจะเรียกว่าไอออนบวก ถ้ามีลบมากกว่าบวกจะเรียกว่าไอออนลบแบบนี้นะคะ ไอออนบวกเกิดจากอะไร เกิดจากการที่มัน เสียอิเล็กตรอนไป อย่าลืมนะคะ โปรตอนไม่ไปยุ่งกับมัน ส่วนไอออนลบมากกว่าเพราะมันรับอิเล็กตรอนเพิ่มเข้ามานั่นเองนะคะ อย่าลืมถ้าโปรตอนเปลี่ยนธาตุจะเปลี่ยน สิ่งที่เปลี่ยนได้คืออิเล็กตรอนมี2แบบ เสียออกไปกับรับเพิ่มเข้ามา พอมันเกิดการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้ประจุไม่เท่ากันนะคะ เกิดเป็นไอออนบวกและไอออนลบนั่นเอง ต่อไปค่ะ การหามวลนะคะ จากแอปที่ครูแนะนำเมื่อกี้นะคะ จะเห็นว่าค่ามวลของอะตอมเนี่ยขึ้นอยู่กับโปรตอนกับนิวตรอน ก็คือพวกที่มันอันใหญ่ๆ ข้อนี้นะคะ จะหามวลนะคะ เขากำหนดโปรตอนมาให้3 อิเล็กตรอนมาให้3 นิวตรอนมาให้3 อยากหามวลก็เอาแค่โปรตอนกับอะไรฮะ กับนิวตรอนมารวมกัน 3บวก3ได้6 แค่นี้เอง เห็นไหม โปรตอนก็คือ ต่อไปค่ะ มาดูสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะคะ สัญลักษณ์นิวเคลียร์มีสิ่งที่สำคัญอยู่4อย่างนะคะ อย่างแรกก็คือ X ตัวนี้สัญลักษณ์ธาตุ ข้างบนเลขมวล ข้างล่างเลขอะตอม ขวาบนเป็นประจุนะคะ เลขมวลเกิดจากเมื่อกี้เนาะ โปรตอนบวกกับนิวตรอน ส่วนเลขอะตอมเป็นเลขที่เป็นค่าเฉพาะของธาตุแต่ละอะตอม ก็คือเป็นค่าโปรตอน แต่ในที่นี้ที่ครูวงเล็บอิเล็กตรอนหมายความว่าถ้ามันเป็นธาตุปกติบวกมันจะเท่ากับลบใช่ปะ โปรตอนมันก็จะเท่ากับอิเล็กตรอน เลขอะตอมสามารถบอกได้ทั้งโปรตอนและอิเล็กตรอน แต่ถ้ามันไม่เท่ากันล่ะ จะดูตรงไหน ดูตรงนี้ค่ะ มุมตรงเนี้ย มันจะมีประจุบวกกับประจุลบนะคะ ซึ่ง ประจุในอะตอมนี้หาได้จากค่าโปรตอนบวกกับอิเล็กตรอนนั่นเอง ไหนมาดูตัวอย่างซินะคะ ตัวอย่างคืออะตอมนี้นะคะ คือลิเธียม โปรตอนนะคะ เป็นสีส้ม ในรูปนี้ครูนับได้ 1 2 3 ก็แสดงว่ามีโปรตอนทั้งหมด 3 อนุภาคก็เป็นเลข 3 ส่วนอิเล็กตรอนนะคะ เป็นประจุลบ สีน้ำเงินอยู่ข้างนอกมี 2 อนุภาคก็เขียนเลข 2 ส่วนนิวตรอนนะคะ ก็เป็นสีเทา ข้อนี้ตัว N ก็เป็นเลข 3 ทีนี้ค่ะ สัญลักษณ์นิวเคลียร์นะคะ ครูไปหามาแล้วว่าโปรตอน 3 เนี่ยคือลิเธียม เดี๋ยวครูเขียนให้ก่อน Li ลิเธียม ทีนี้ค่ะ มาหาเลขมวลก่อนค่ะ เลขมวลข้างบนนะคะ เกิดจากการเอาโปรตอน 3 บวกกับนิวตรอน 3 3 บวก 3 ได้ 6 ส่วนเลขอะตอมข้างล่างนะคะ เกิดจากการเอาค่าโปรตอนมาได้เลย นี่ไง ก็โปรตอนของเราคือ 3 มาเขียนข้างล่าง ส่วนประจุรวมด้านขวาบนนะคะ คือเราต้องเอาโปรตอนกับอิเล็กตรอนมาคิด นี่ค่ะ ก็เป็นบวก 3 ลบ 2 เท่ากับบวก 1 ซึ่งในทางอะไรคะ เคมีเลข 1 เราไม่เขียนค่ะ ก็เลยเขียนเป็นบวกอย่างเดียว เสร็จแล้ว ต่อไปมาดูอันนี้ค่ะ ครูคะ ถ้าหนูอยากหาแบบว่าสัญลักษณ์ธาตุนี้นะคะ หาจากไหนนี่ค่ะ หาจากนี้เลยค่ะ ตารางธาตุนะคะ มาดูค่ะ ตารางธาตุมีเลขอะตอมอยู่ข้างใน ถ้าเราไปดูโปรตอน 13 ก็แสดงว่าเลขอะตอม 13 ธาตุอะไรล่ะเลขอะตอม 13 เจอยัง เนี่ย ธาตุอะไร Al อลูมิเนียม เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ธาตุของเราก็คือ A กับ L เห็นปะ เราก็ได้แล้วทีนี้ค่ะลองมาคิดอันอื่นซิเลขมวลเกิดจากโปรตอนบวกกับนิวตรอน13บวก13ได้26เลขอะตอมก็คือค่าอะไรโปรตอนเลยตอบ13ประจุรวมข้อนี้ก็คือเอาโปรตอนกับอิเล็กตรอนมารวมกันค่ะบวก13ลบ13ได้เท่ากับ0ข้อนี้ประจุรวมเป็น0มาเขียนสัญลักษณ์นิวเคลียร์ค่ะเลขมวลเขียนข้างบน26เลขอะตอมเขียนข้างล่าง13แต่ประจุถ้าเป็นเลข0ทางเคมีไม่ต้องเขียนเพราะฉะนั้นเลข0ตรงนี้เราไม่เขียนนะคะแปลว่าบวกกับลบมันเท่ากัน มาข้อนี้ค่ะโปรตอน20ธาตุที่มีโปรตอน20คือนะคะมุมนี้เลยค่ะ Ca แคลเซียมสัญลักษณ์ธาตุของเราคือ C กับ A ทีนี้มาคิดค่ะ เลขมวลนะคะก็เหมือนเดิมเกิดจากโปรตอนบวกกับนิวตรอนคือ40เลขอะตอมคือโปรตอนอย่างเดียวคือ20ส่วนประจุรวมก็คือเอาโปรตอนกับอิเล็กตรอนมารวมกันค่ะคือบวก20ลบ18ได้บวก2เอามาเขียนค่ะ40ข้างบน20ข้างล่างส่วนมุมขวานะคะเขียนประจุเราลบออกบวกลบออกมาได้บวก2ใช่ไหมแต่เวลาไปเขียนก็ต้องเขียน2บวก ต่อไปค่ะข้อนี้ โปรตอน17คือ นี่ค่ะ Cl อะไรคะคออะไรคลอรีน เหมือนเดิมค่ะคิดเลขมวลนะคะก็เอา17บวกกับ20คือ37ส่วนเลขอะตอมก็คือเอาค่าโปรตอนมาเลยคือ17ประจุรวมค่ะข้อนี้ค่ะเอาบวก17ลบ18นะคะก็ได้ลบ1เอามาเขียนค่ะข้างบน37ข้างล่าง17บนขวาลบอย่างเดียวเลข1ไม่เขียน มาดูข้อนี้ค่ะข้อนี้นะคะให้ประจุบวกมาแล้วก็ให้หาโปรตอนอิเล็กตรอนนิวตรอนเองประจุ บวก1เนาะโปรตอนของเราคือเลขอะตอมไปดูค่ะสัญลักษณ์ธาตุมันคือ Na Na ปึ๊บเลขอะตอมคือเลข11เพราะฉะนั้นโปรตอนของเราก็11แต่เวลาหาอิเล็กตรอนหาในตารางไม่ได้ต้องมาหาตรงไหนคะหาตรงนี้ มันโชว์เป็นบวกก็แสดงว่ามันมีบวกมากกว่าลบจำนวนอิเล็กตรอนเราต้องน้อยกว่าค่ะก็เลยตอบอะไรคะ10น้อยกว่าอยู่1เนาะต่อไปนิวตรอนค่ะที่ครูบอกนะคะนิวตรอนมันจะมีค่าเท่าๆกับโปรตอนก็เติมเลยเป็น11อยากรู้ว่าเราคิดถูกหรือเปล่าให้มาคิดประจุรวม2ตัวนี้ค่ะนะเหมือนเดิมนะคะมาค่ะคิดมวลก่อน เป็น11บวก11เป็น12นะคะเลขอะตอมคือโปรตอนอย่างเดียวคือ11ประจุรวมค่ะคือบวก11ลบ10นะคะรวมกันได้บวก1ปรากฏว่ามันตรงกับที่โชว์บนนี้แสดงว่าเราคิดถูกนะคะเอาใส่เลขให้เขาหน่อยนิดนึงนะคะตรงนี้ก็เป็น มันต้องเป็น22เนาะ ตรงนี้ก็เป็น 22 นะคะ ส่วนข้างล่างก็เป็น 11 แบบนี้เป็นต้นข้อสุดท้ายค่ะ ข้อนี้ S ซัลเฟอร์ 2 ลบ ไปหาค่ะ S อยู่ที่หมู่ 6 ใช่ไหมคะ นี่ มีเลขอะตอม 16 ก็แสดงว่าค่าโปรตอนเท่ากับ 16 ส่วนค่าอิเล็กตรอนดูตรงนี้ค่ะ มันโชว์เป็น 2 ลบ แสดงว่ามีลบมากกว่าอยู่ 2 อิเล็กตรอนเราก็ต้องมากกว่าอยู่เท่าไหร่ 2 ก็คือตอบว่าเป็น 18 ส่วนนิวตรอนค่ะที่ครูบอกนะคะ มันจะเท่าๆกับโปรตอนคือ 16 อยากรู้ว่าคิดเลขถูกหรือเปล่า ไปคิดประจุค่ะ 2 ตัวนี้นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ บวก 16 ลบ 18 ได้เท่ากับลบ 2 ปรากฏว่าไปตรงกับเลขนี้ของเราคือ 2 ลบ แสดงว่าเราคิดถูก สรุปนะคะ สัญลักษณ์นิวเคลียร์บอกอะไรเราได้บ้าง ข้างบนเลขมวลนะคะ มาจากการเอาอนุภาคที่มีขนาดใหญ่ 2 อันก็คือในนิวเคลียส โปรตอนกับนิวตรอนมาบวกกันนั่นเอง ส่วนเลขอะตอมเป็นค่าเฉพาะของธาตุแต่ละชนิด ซึ่งมาจากประจุในนิวเคลียสคือค่าของโปรตอน ส่วนข้างบนขวาคือประจุในอะตอมค่ะ คือการที่เราเอาโปรตอนกับอิเล็กตรอนมารวมกันนั่นเอง ส่วนสำหรับวันนี้นะคะ ของแบบฝึกหัดที่ 2 ใครยังไม่ทำไปทำค่ะใน Google Classroom นะคะ เพราะนักเรียนมีโอกาสที่จะติดศูนย์ออนอะไรคะ ออนไลน์ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ